Deep within the forest, life flourishes.
ถาดานะคะทุกคนนะ <laughs> เช่นเคยเลยนะจ๊ะทุกคนอยู่กันในเกม RoV อีกแล้วนะคะซึ่งฮีโร่ที่เราจะได้วันนี้ก็คือ support ตัวน้อยอย่างอีลูกีนั่นเองนะจ๊ะ พอดีว่าชีเป็นตัวสุดท้ายของ skin ทีมตุ๊จีนใช่ปะฉันก็เลยซื้อมาเล่นซะหน่อยนะคะอ่ะใครที่ยังไม่มีนะคะต้องรีบไปตำแล้วนะจ๊ะบอกเลยแล้วกันว่าเติมให้แล้วคุ้มความลับนางฟ้าสุดๆขอแนะนำนี้เลยนะคะแค่ว่าเปผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมายการันตีเด้อคุณภาพผู้ใช้บริการจริงมากกว่าหนึ่งแสนคนโอ้โหเยอะมากคลิกเลยนะจ๊ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคลเวอร์เพย์เกม ดอท คอม เติม RoV วันนี้ชี้เพียงแค่ Open ไอ ดี คุ้มถึง สาม ต่อ หนึ่ง ส่วนลดจัดเต็ม สอง ได้รับ Clever Coin ทุกๆยอด หนึ่งร้อย บาท สาม ถ้านำโค้ดของฉันไปใส่ตอนชำระเงินได้ส่วนลดเพิ่มอีก เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay ถึงเวลาโชว์เทปแล้วเรา ไหนดูดิฝั่งนู้นมีใครบ้างวะฝ่ายศัตรูนะคะคนแรกเลยนะคะคุณพี่วอลไฮนะคะอุ้ย skin เหมือนหน้ากากอีกาดำเลยนะคนที่สองเป็นอีสปาลาดซุปซิปนะคะอีที่ชอบอมโลกจิตสุดๆนะคะคนที่สามเป็นสาวกระแพงเมืองจีนอีเย่นะคะคนต่อมานะคุณพี่ฟอร์เรนอีกแล้วนะว้าจะไม่ทุกเกมเลยนะเบื่อว่ะแล้วก็ปิดท้ายด้วยดิซ่าไดเกมจีนนะคะอีอ้อยนะด้านบนนะคะชั้นเอนะคะรูกีรูอีรูปวงนะคะอุ้ยสาวสวยตัวแม่ลูกคุณหนูไฮโซเวอร์นะตามมาด้วยอีแมงเม่าอีรินนะคะแล้วก็ดีเจนุ้ยเอนโซนะคะปิดท้ายด้วย mage สองสาวสวยนะคะพี่เก้งตูเรนแล้วก็เทยรอเลี้ยวนะคะ มาถึงแล้วก็ปูพรมโชว์เลยนะคะเห็นหรือเปล่ากับฝั่งนู้นนี่เป็น green carpet นะดูด้วยนะจ๊ะพยายามเชื่อมใส่โรลิกันอยู่ใกล้อีเก้งตูเรนนะคะแต่อีนี่มันคันมือคันไม้นะคะบุกตบอีเย่พอชีผู้แย่ผู้ชายกันไปเมื่อวานแต่เก้งหน้ามืดนะคะโดยชนีความเนิดมงค่าบ้านไปเลยอะไม่นะเพื่อนสาวจะตายหาแล้วแต่ไม่เป็นไรค่ะการแก้แค้นนี้ฉันจะขอเอาคืนให้เองดำเนินการเรียบร้อยนะคะเพื่อนเราไปสบายนะจ๊ะและอีนี่ไปเลยกูมากปั๊บเพราะทำไมสิกูไม่หยุดเลยนะคะไปดีกว่าเชิดออกไป
ไปไหนลูก ไปไหนครับ
เชิดมึงรู้จักไหมคำว่าเชิดจบ เก่งจริงต่อมา
มาที่ด้านบนนะคะอีแวนฉันจะอยู่ไปทางร่างฉันปูพรมเขียวใส่บัตรอีแบงเมายิงช่วยนะพร้อมอีทูเรนที่ปล่อยอสติทรงหยดน้ำอีแวนกับหงายจังหวะนี้ฉันเรียกพวกนะคะอีรอเรียวที่รับบทเป็น offlane โผล่มาเหมือนผีเก็บอีแวนไปอีกครั้งหนึ่งเราเดินมากลางเกทูเรนโดยพี่กระเทยฟอร์เรนโดยจิ้มตายขาที่แต่เรื่องรับตัดรำเตอร์ใครจะสู้อีรอเรียวได้ล่ะไปขับแม่เราหนูใส่ซาวให้บัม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 เบ็ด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 แฮ่บัมบัม
เชิดมึงรู้จักไหมคำว่าเชิดจบ เก่งจริงต่อมา
อีฝั่งนู้นมันกินยามั่นมาบุกฝั่งเรานะคะฉันว่างบ่อนรกแตกหูให้มันกลัวอีซุปซิปกลายเป็นลูกขนุนจะกลิ้งแต่ขิดไปก่อนโดนอีตูเรนฆ่าอีเย่เอาส้นตีนเตะหน้าจนฉันดังหักอีชั่วนี่กูทำมาแพงนะเว้ยตรงกลางมีอ้อยรับบทเป็นปวกหมากำลังแทะป้อมเราไม่ได้การแล้วต้องแก้แค้นแล้วกันเอาป้อมบนนั้นคืนจัดการเลยค่ะสาวๆตานี้เจเป็นโรมทำหอยอะไรไม่ค่อยได้นอกจากจะได้ป้อมมาแล้วยังได้อีแหวกด้วยนะคะโอ้โหมันรสสะเด็ดตันเลยคุณแม่ไปดีกว่าชัด
เชิดมึงรู้จักไหมคำว่าเชิดจบ
เพื่อนเราตีกันฉ่ำเลยนะคะคุณตำรวจเอียนโซซาดีสุดเอาโซ่แซ่ประแจมือเคียอีซุปซิปไม่หยุดเลยอะอีซุปซิปจะตายแต่ก็ไม่ตายนะคะเหมือนชีห้อยพระรอดนะดังกลิ้งไปนู่นกลิ้งไปนี่ฉันกับอีตูเลนตามไล่อีหน้าหนอนฉ่ำเลยคุณแม่ไปไหนกลับมานี่นะว้า ย
นี่หรือนี่หรือนี่คนไหนคือมืออาชีพ professional
ต้องขอโทษจริงๆนะครับ
ฉันรับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นค่ะ
ด้านฝ่านะคะอีทูเรนบินเข้าไปแต่เจอโจรดักปล้นอยู่ร้อยตัวฉันทำการโทรเรียกหนึ่งเก้าเก้าเรียกตำรวจมาทันทีอีฟอเรนรำวงมาตรฐานไปหยุดอีรอเรียวเห็นอย่างนั้นเลยลำกองยาวบ้างจะแตกแตกกระจายสลบเหมือนกันเป็นแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเราสว่าปามป้อมมันอย่างอิ่มเอิบนะคะจังหวะนั้นมันบอกว่ามันไม่ยอมหรอกค่ะเพราะว่ามันเป็นลูกพญานาหมื่นแต่ทานโทษนะคะฉันเนี่ยลูกพญานาแสนนาล้านเลยค่ะว่าเป็นนั่นแต่ว่าทรงไม่ดีเลยค่ะตอนนี้เอาให้เรากลับก่อนดีกว่าเพนก่อน
เชิดจบ
ฉันช็อตมาคนเดียวนะคะจังหวะนี้แต่เพื่อนเราบวกต่ออะไรอีพวกนี้มันเป็นนักสู้สุด fighter อะแล้วดูเหมือนคนนี้เป็นนักสู้สุดๆเลยจะเป็นอีลอเรียวนะคะดูมันอีนี่บ้าใหญ่แล้วเป็นบ้า
กูและดูอีนี่บ้าใหญ่
ตอนนี้ฉันโดนลวนลามนะคะอีฟอเรนมากระซิบข้างหูว่าลูกคุณหนูอย่าโดนกระปูคนจนหรือเปล่าฉันบอกว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอากลัวกลัวจะเลยหนีกลับบ้านเรามาทุบไปที่เลนบนนะคะอีทูเรนทันเดอร์เบิร์สอีเยจนมี
เชิดจบ
stack หยดน้ำร้อยล้านอันรอบตัวแถมยังชนอีแวนดับสองสยองขวัญอีกจังหวะนี้เราพยายามเอาป้อมบนมันนะคะอีฟอเรนวิ่งหน้าตั้งเข้ามาแบบด้านๆโอ๊ยฉันกลับก่อนดีกว่าเรากันเชิดค่ะรู้จักไหมคะว่าเชิดวางบ่อแล้วเพนก่อนจะกลับมาอย่างยิ่งใหญ่อีฝั่งนู้นคิดคาบ่อนะคะสู้เราไม่ได้ไปแต่นิดเดียวฉันบอกแล้วนะคะว่าอย่ากลับดึกอยู่ก็ลึกในซอยเปลี่ยวโดดเดี่ยวดึกอย่างนี้ไม่มีผู้คนเดินเข้าไปหัวใจจะหล่นถ้าคอยกังว่าอย่างนี้ทุกทีคงแย่
เชิดจบ
เว้ยร้องเพลงบอกอายุเลยเว้ยกูอ่ะแน่นอนนะคะวันนี้เราชนะอีกแล้วนะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะกดไลค์กดแชร์ให้ฉันด้วยอ่ะไหนเมาส์หน่อยสิว่า skin Rouie นี่สวยไหมคะถูกใจทุกคนเปล่านะส่วนตัวคิดว่าออกมาออกมากอดออกมาออกมากอด <laughs> ไปดีกว่า
เชิดจบ
เลอไหมคะ เรื่องราวดีๆเวอร์